มึงคันไหนอะ
สีชมพูนี่ไงนะ
มาจอดเรียงข้างหน้าเลยอย่างนั้นอ่ะ
มีชมพูกับขาวอะเลือกขึ้นเลย
ได้หน้ากระดาษใหม่เนี่ยข้างหน้าเลย ไม่ต้องเลี้ยวเข้านะ ใช่คือลงตรงนี้เลยเนี่ยนั่นแหละ
จอดเลยแล้ววิ่งเห็นไหม
จอดไม่ต้องล็อก
สวยไป สวย เป็นสีชมพูใช่ไหม จะพังเนี่ยกวินขับดีๆนะร้องดังๆ ไม่ไหวกลับมาหน้ากระดาษใหม่กวิน
ได้
คุณตำรวจด้วยรู้จักยิงชิงบอลไหม
โหควันขึ้นแล้วว่ะ
หน้ากระดาษใหม่
พี่วินอยู่ไหนแล้วพี่
เนี่ยไปกระดาษใหม่ไปแบบอืดๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันว่ะ แล้วกูมีกัญชาด้วยนะขวด
แยกขายรถแยกขายรถ มาเลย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 
ตรงไหน
หน้ากระดาษใหม่เห็นเปล่าอืดแล้วอืดแล้วเห็นเปล่า
ที่เดิมมาเลย
ไม่ถึงดับก่อน
ก่อสร้างพี่ก่อสร้าง
อ้า
เสร็จแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ยาง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ย
.50 ไป
.50ว่ะ
คุณวนา รถจะพังก็ไม่บอก ขับได้2 เมตรอ่ะควันขึ้น
ไอ้สัตว์ เจอ
ถ้าใครอยากชมเรื่องราวเด่นๆก่อนใครอย่าลืมมากดไลค์ถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับมี live stream ทุกวันนะจ๊ะ
พอกับเราเลยเป็นเข้าร่วม พี่หลาม พี่หลามอยู่ป่าวะ
อ้า เอ้ยจะขโมยรถ สวัสดีจ้า โอ้ยเดี๋ยวก็วิได้เกมอีกคนแน่เลยขโมยรถม.2อ้า
อยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ยกมือหัว21คนครับ
ตำรวจโอ้โหคนโดนกันเต็มเลย
อะไรนะคุณ
ทำไมคนเต็มห้องเลย
โอ้ช่วงนี้ตำรวจฮอต
โอ้ ได้เงินแดงหนึ่ง ยังไม่ทันขายเลย
ใช่เหรอไม่ได้ขายเลย
ใช่ ไอ้ข้างนอกได้ยินได้ไงวะ
ฮะ
โดนเนี่ยตำรวจปลอมตัว ระวัง ระวังตัว
เขามีอะไรบ้าง
คุณตำรวจปลอมตัว โดนกันเต็มเลย หนีไป โอ้สั่นจะยุ่งจริง
ได้บอกใครไหมเนี่ย
ไม่บอกกันหยิบไปก่อน ฉันอยากเห็นคนโดนบ้าง
ใช่เอาไปคุยเล่นกันนุกดี เชื่อผม
งั้นเดี๋ยวฉันอิฟเลย
สวัสดีครับ
โชคดีจ้า มีตำรวจอยู่ดักหน้ารออยู่นะ
เห็นละ
เห็นรถพี่นะ
เห็นละ
โผล่เข้าได้ปะ
ร้านเสื้อผ้ามาไปรออีกฝั่งหนึ่งเจ้าของจอดรถ
เอาฝั่งร้านเสื้อผ้าหรือว่าฝั่งตรงข้าม จอดเลยจอดเลยจอดเลย ไปไม่ทันว่ะ
ไม่ไปรออีกฝั่งหนึ่งเจ้าของจะเข้าซอยเนี้ยน่าจะ
โผล่เข้าได้
เดี๋ยวลองขับไปดูนะ
อ๋อก็คือจะเข้าซอยฮะข้างๆ
เข้าซอยเล็กเข้าซอยเล็กพี่ไปรอซอยหน้าเดี๋ยวรถขวางไว้
อ่ะพี่รอหน้าซอยมาดิมาละ
ใช่เออรอเลย
ขอบคุณอย่างไรจากคุณอาโช นะครับผมคุณแอดนะครับ ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ ไอ้เหี้ยแม่งชนรถผมพังเลย ไอ้เหี้ยสีม่วงอ่ะ
หลุดเลยใช่ปะล่ะ
หลุดไม่หลุดโดนอยู่กับพี่บินอะ
เปลี่ยนมาตรการ
มาตรการ2นะ
ใช่เปลี่ยนหวอแล้ว
ก็จุดโผล่แล้วนะ
หลุดเข้าจุดโผล่
ผมเข้า
กูไปขายละกูวิน ในบ้านเหลืออีก100เท่าไหร่วะ10แล้วก็ในโต๊ะอีก150เปรี้ยวหมดละ
เกี่ยวว่าจะรอ ครับพี่
2,000เอาให้ดู
ได้พี่นอกเมืองเท่านั้นคันนี้ไปละ ลาก่อย
คันเดียวพี่
เนี่ยถ้าใครไปคัดออฟเสียหลักก็หลุดแล้ว
ที่หลังพี่โคตรดี
สองคันสองคัน
อะไรนะ
พี่โคตรดีผมกระโดดลงมาไม่สนใจผม
ใช่ไหม
ใช่
ออกแล้ว เดี๋ยว
พี่ลี่เห็นใช่ป่ะที่ผมโดนชนอ่ะ
ใช่ปลิวเลยกระเด็นเลย
มันจะรีบไปไหนของมันมัน
มันบวกอะไอพีดานเลย
โลกประดิษฐ์
ขอบคุณมาก กำลังหล่นพอดีเลยเมื่อกี้
ขึ้นเขาแล้วเข้าขวาเข้าขวา โอ้โห ว่าเกม
ยากยากอย่างเงี้ย ถนนปูน้ำมันปะเนี่ยโคตรลื่นเลย
โอ้ สามคัน
ไหวอยู่ต้องตรงว่ะต้องเล่นทางตรงอย่างเดียวอ่ะไม่งั้นถ้าเลี้ยวแม่งเป๋
ตำรวจเข้าก็เลือกก่อนให้จะไปกับใครนะครับ เดี๋ยวลงข้างล่างก็มีวิลลี่
ไปอยู่ชิดผนังฝากดูตำรวจด้วยนะ
ออกไปให้ช้าดูรอบนอกด้วย
มากับผมสามคันนะพี่ โทรได้โทรเลย
เม็ดดำเข้าไป แป๊บนึง
ไอสัตว์คันเหี้ยนั่นแหละ
แดงปะ
ตรวจไม่น่ามา
ใช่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 
ตรงไฮเวย์
คุณตำรวจยอมแล้ว พี่ชายจอดเถอะพี่ชาย
เฮ้ยรถยังไม่พังเลยหนุ่ม
หลอกมันหลอกมันหลอกมัน
ไม่ใช่
ใครอะตำรวจขับโคตรเก่งเลย
มันมีคันนี้แล้วก็คนใส่หมวกเมื่อกี้อีก คันหนึ่งอยู่ รถสีไอจีบีสีน้ำตาล ตาลแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ นั่นน่าจะชื่อซามัวหรืออะไรเนี่ย
โม
ใช่ใช่น่าจะใช่เนี่ย
พี่กวินจะหลุดแล้วอีกคันเดียว จะชนเชียว
โอ้ขับโคตรเก่งซีดานเมื่อกี้
เดี๋ยว ไอ้เหี้ย
โหด
ถ้ามาชนผมเฉยเลย
โหดจัดเลย
แม่งโคตรลื่น
ไปเลยไปเลยไปเลยเข้าคุกไปเลยละ
ไม่โวยวายสัตว์เมื่อกี้
จอดหลุมนี้ซ่อมก่อนได้นะ
ระวังด้วยนะแถวบ้านอ่ะดูดีๆด้วย อาจจะไปวนไงเห็นรถสีเขียวอะส
ซ่อมให้ซ่อม
เดี๋ยวพี่ต้อง
ปังเขียวอะสีเขียวอยู่แล้ว
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
ดูอยู่ดูอยู่
ลานโดนไล่ใช่ป่ะเมื่อกี้ตรงทาง
ไม่ต้องลงครับ
ใช่
โรงพยาบาลอ่ะ
หลุดแล้ว
นี่มันชนผมเมื่อกี้
จอดรอนี่ได้นะ
แถวบ้านสีแดง
ได้ดิ ขึ้นรถมารอเลย
แหละเมื่อกี้ ผมมาทัน